สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom สองสามหกห้า นะคะ วันนี้อยู่ที่สระพลาสติกมหาวิทยาลัยขอนแก่นเช่นเดิมค่ะ และวันนี้นะคะก็ได้เจอกลุ่มนักปั่นค่ะ เป็นจักรยานเยาวชนชุมชนสามเหลี่ยมค่ะ ออกมาซ้อมนะคะ ก็ตามมาดูบรรยากาศการซ้อมของเด็กๆเยาวชนนักปั่นกันเลยค่ะ
เพื่อนช่องลุงพันทองใจดีและช่องแม่กุ้งแฮปปี้บัมสองสามหกห้านะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาชมการฝึกซ้อมจักรยานใช่ไหมครับ
ครับครับของเยาวชน
พี่อะไรนะครับผมพี่อะไรนะครับ
ของสุรศิลป์ครับพี่ศิลป์พี่ศิลป์
อ่าพี่สุรศิลป์นะครับจะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับฝึกเด็กๆ
ครับ ครับ
แล้วก็เด็กๆเนี่ยเขาพัฒนาไปถึงไหนได้แข่งอะไรกันบ้างนะครับมาฟังกับพี่สุรศิลป์ครับ
ก็เราก็ฝึกเด็กนะครับที่จริงต้องมีโค้ชโค้ชวันนี้โค้ชไม่มา
ครับ อืม โคตะใช่ไหมครับอ่า
โค้ช ใช่โค้ชตะเราอยู่อยู่กับโค้ชตะนะครับ
อ่าโคตะ ครับ ไอ้โทรศัพท์อยู่กับพี่นะ
น่าจะเป็นด้วยภารกิจทางนั้นแหละอาจจะซ้อมเด็กอีกกลุ่มนึง
อ่าครับ ครับ
อ่าอยู่สามเหลี่ยมครับ
อืม
พอดีผมก็มาเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มารับแม่บ้านด้วยก็เลยเอาเด็กมาซ้อมสนาม
ครับอืม
เราก็ซ้อมกันทุกเย็นครับ
ทุกเย็นที่นี่
วันไหนถ้าไม่เห็นเราก็เราก็ ปั่นเทรนเนอร์ที่บ้าน
ครับครับ
นะครับอย่างฝนตกเนี้ย
อืม
มากเราจะมาสระพลาสติก
เรามีเด็กที่มาเล่นกีฬาประเภทนี้เยอะไหมครับ ของศูนย์สามเหลี่ยมเรา ถือว่าเป็นศูนย์สามเหลี่ยมไหมชื่อจริงๆ
สามเหลี่ยม ใช่ใช่ครับใช่ฮะ
ศูนย์กีฬาสามเหลี่ยมเนาะ
ศูนย์ ครับ จักรยานเยาวชน
อ๋อจักรยานเยาวชนสามเหลี่ยม
ชุมชนสามเหลี่ยมชุมชนสามเหลี่ยมครับ
ครับ
ก็เด็กก็ประมาณสิบสิบนะครับ เป็นสิบครับ
สิบกว่าคนมีหญิงกี่คนกี่ชายกี่คน
ครับ หญิงเนี่ยเรามีแชมป์ประเทศไทยสองสมัยคนหนึ่งนะครับ
โอ้แชมป์ประเทศไทยเลยนะครับเพื่อนๆครับโอ้เก่งมากครับ
ครับขอนแก่นสองสมัยนะ ครับแล้วก็น้องสมโบอีกคนหนึ่งปีหกสี่ครับ
อืม ครับ
ก็ขอนแก่นเราก็มีสองสองสองคนครับครับนอกนั้นก็อยู่อันดับสี่อันดับห้าของระดับประเทศ
สองคนที่ได้แชมป์แห่งประเทศไทยเนาะ อ๋อครับเพราะว่าเห็นซ้อมกันทุกวันเนาะ
นะครับ ครับหนักครับเด็ก
เด็กๆแข็งแรงซ้อมกันทุกวันสนามที่นี่เป็นไงบ้างครับ
เด็ก ก็ก็โอเคนะครับมันมีมีเนินได้ให้เด็กมันได้หน้ารอบขาครับครับทักษะการ
อืม ได้ฝึกซ้อมทักษะเนาะ ทักษะรอบขาต่างๆ
เอ่อทักษะการประคองรถฮะ
การเข้าโค้งเข้าต้นไม้การประคองรถครับ
ดูลายต่างๆนะครับถ้าไปสนามจริงมันก็โอ้โหดมากเขาเป็นลูกอ่ะ
อืมครับครับ ครับ เคยเคยดูในคลิปดูอะไรอยู่เด็กๆโหดมาก
ครับ
แต่เขาต้องซ้อมทุกวันใช่
ก็
ซ้อมทุก
ไหมคะ
ทุกวันฮะทุกวันครับ
วันซ้อมทุกวันครับ
อืมค่ะ
เป็นทักษะ
เราไม่ได้พักปกติมันต้องพักวันหนึ่งแต่เราเราไม่ได้พัก
อืม
ค่ะ
ถ้าเป็น
อืม
วันเสาร์เราจะไปหินช้างสี
โอ
ปั่นปั่
อืม
้
นขึ้นไปหินช้างสี บางทริป
เดี๋ยวจะได้
ก็ออกไปทางเรียบเราก็ไปอ่าอุทยานแห่งชาติน้ำพอง
เราจะได้ ครับ
บางทีก็หน้าเขื่อนอุบลรัตน์ไป
อ๋อขับไกลยิงยาวเนาะ
หลักร้อยโลครับ ครับ
ค่ะ
ของเรานี่จะเน้นเป็นเสือภูเขาใช่ไหม
เสือภูเขาครับ
เสือภูเขานะครับเพื่อนๆ
เน้นเสือภูเขาครับครับ
สนามนี้ก็เป็นสนามเสือภูเขา
สนามก็เด็กก็ได้เก่งจากที่นี่แหละครับสนามก็
นะครับ อืม
มหาลัยขอนแก่นก็โดยท่านอธิการคนก่อนท่านดรศิริชัยครับท่านก็มีนโยบายให้ขอใช้เป็นพื้นที่ส่วนนี้
ครับ ครับครับ อืม
ก็ก็ต้องขอบคุณทางมหาลัยขอนแก่นด้วยนะครับ
ครับครับผม สมัยก่อนที่เริ่มปั่นจักรยานใหม่ๆเนี่ยก็มาทำสนามนี่แหละ
อืม
อืม
มาลาก
ล้มลุกคลุกคลานเจ็บโอ้ก็สนุกครับ
กันแล้วก็ขุด ขุดดินซ้อร่องกันเนาะสมัยก่อน
ขนาดผม
<laughs> กับโค้ชตาหลายๆคนมาช่วยกัน
มา บ่อยๆ มาทีไรต้องล้มถ้าไม่ล้มไม่ล้มไม่อะไรนี่มันมันไม่ได้
ครับ
feel มันต้องมีล้มนะฮะครับ
ก็มาเก่งที่นี่แหละลุงพานทองเองก็มาปั่นที่นี่เก่งที่นี่แหละ
ครับ เก่งๆก็ล้มครับสนามนี้มัน
สนุกสนุกแต่ต้องมาปั่นใหม่ๆต้องมี train เนาะมีเทรนเนอร์ครับ
ครับครับมีมีต้องมีผู้รู้มาพอแนะนำการประคองการเข้าลายเข้าอะไร
ผู้รู้มาสอนมาคอยแนะนำ ครับอืม
กับการใช้เกียร์การใช้นี่
ครับ
ก็ก็เราก็รอสนามต่อไปที่สนามจะเปิดนะครับก็ก็จะ
ครับผมสนามต่อไปนี้ที่ไหนที่เขาจะมีแข่งกัน
ยังไม่ ยังสมาคมยังไม่ระบุครับว่าว่าเป็นจังหวัดไหน
อ๋อยังไม่ระบุนะครับยังมีช่วงโควิดอยู่
ครับครับมันเพิ่งเพิ่งเพิ่งแข่งเสร็จไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ
เราก็เลยยังรออยู่ อ๋อเดือนที่แล้วที่ไหนนะฮะ
ครับ ของจันทบุรีครับสนามสุดท้ายของปีหกห้าครับ
จันทบุรีอืม เด็กๆเราเป็นไง
อืม
จันทบุรี
บ้างครับผลงานจันทบุรี
เด็กอย่างส้มโอก็อยู่อันดับ ติดอันดับสี่ครับเพราะว่าเราไปเสียคะแนนสนามหนึ่งคือสงขลา
อันดับ อ๋อครับ
เราอยู่กลุ่มเสี่ยงก็ไม่เดินทางกลัวมันจะเป็นกระทบกับทีมทั้งทีมเราก็เลยไม่ได้ไปคะแนนตรงนั้นเราก็หลุดไป
ครับอืม ครับผม บ้านเราเป็นช่วงกลุ่มเสี่ยงเนาะ
อ่าก็ก็อยู่อันดับสี่ของประเทศช่วย
อืม ครับ
นั่นน่ะไอ้น้องแชมป์อีกคนหนึ่งรุ่นพี่ก็ได้อันดับสองนะครับ
เก่งมากๆเลย
แค่นี่หน้าเส้นนิดเดียวถ้างั้นก็แชมป์สามสมัยก็แบ่งๆกันให้จังหวัดอื่น
อืม ครับครับ ใช่ ให้คนอื่นบ้าง
เออกีฬาเราจะเอาเรา
เด็กเด็กคนอื่นจะได้มีกำลังใจได้อืมฮึ
เออมันต้อง มันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งครับมันก็ใครนั่นน่ะโอกาสวาสนาด้วยดวงด้วยครับใช่
ฮึซ้อมกันเนาะ ใช่ครับใช่ใช่ การกีฬาต้องมีน้ำใจกันเนาะน้ำใจกัน
ใช่มันก็
น้ำใจนักกีฬาสำคัญ
ให้ให้ จะมีมุ่งมั่นมามาเล่นเนี่ย
ครับครับ
ก็กระจายกระจายกันไปเอา
อืมครับครับ
เอาคนเดียวมันไม่ดี
<laughs>
เราก็นี่แหละครับก็ได้เราก็ได้ออกกำลังกายด้วยครับเด็กๆครับ
ครับ แล้วเด็กๆคนอื่นที่อยากจะมาเรียนรู้มาซ้อมนี่ต้อง
อยากอยากนะฮะเชิญเลยครับเชิญนะฮะ
ต้องมายังไงครับ
มาก็มามาหาโคตะเลยก็ได้
มีเบอร์โทรโค้ชตาไหมครับบอกได้นะครับ
ผมก็จำไม่ได้
เอาเบอร์โทรพี่สุรสินก็ได้
เอาเบอร์โทรผมก็ได้นะครับเบอร์โทรศูนย์
อ่าเนี่ยครับ
ศูนย์ แปด เจ็ดนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม หก แปด หนึ่ง สี่ สองนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม หก แปด หนึ่ง สี่ สองนะครับเดี๋ยวประสานกับโค้ชทางเราก็จะมี
ครับ อืม
โค้ชตะแกจะ
เด็กๆในขอนแก่นตั้งแต่ในขอนแก่น
ปูตั้งแต่แรกๆตั้งแต่อนุบาลเลยโค้ชตะเก่ง
นอกขอนแก่นนี้รับไหมครับ
ได้ได้ได้หมดนะครับ
อ่านอกขอนนอกขอนแก่นในภาคอีสานก็รับนะครับมาฝึกกันนะครับ
ครับสะดวกมาครับครับเชิญเชิญฮะ
มาได้เลยนะครับ
อยากให้ขอนแก่นอีสานเลยล่ะทั้งอีสานเลยก็อยากให้มันมันลงมาสู่กับกีฬาชนิดนี้มันไม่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 ค่อยมีตัวนักกีฬาเท่าไหร่
อืม ครับ ครับผมผม อืม ครับผม
อย่างอย่างภาคกลางภาคใต้ก็เยอะครับ
อีสานเรายังไงก็เป็นประเทศไทยเนาะ เด็กเก่งๆก็จะได้ก้าวไปซีเกมนู่นนี่นั่นของเราก็ถือว่าเก่งเนาะไประดับ
ก็เชิญชวนครับ ครับ
เอเชียระดับ
ครับครับ
อ่าโอลิมปิกเนาะก็มีเยอะนะครับ คนขอนแก่นเราก็เก่งนะครับเรื่องกีฬาเนี่ยนานแล้วครับ
ก็ก็เชิญครับ
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของโค้ชตะเนาะโค้ชตะกับโค้ชพี่สุรศิลป์เนาะครับ
ครับครับ ครับครับ
อืม
ก็เชิญชวนครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ด้วยล่ะออกกำลังกายให้เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งนะครับถ้าไปวิ่งบางทีก็อาจจะปวดเข่าก็ลองมาจักรยานนะครับ
ใช่ นี่ก็ปวดเข่านี่ก็มาเดิน
แต่ถ้าเข้ามาแล้วออกยากนะ
<laughs> ห้ามหลงป่า
ครับครับ
หลงป่า
สนุกครับสนุก
สนุกสนุกครับ
ป่าในเมืองหมอนแก่นครับ
ตั้งแต่เด็กๆจนถึงผู้ใหญ่นะครับ
อ่า
ที่นี่เลยนะครับสนาม
อ่าที่นี่เชิญเชิญ
สระพลาสติกครับมาปั่นได้นะครับที่นี่เป็นสถานที่ออกกำลังกายจักรยานถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ
ครับ ครับ
ก็ขอบคุณพี่สุรศิลป์นะครับให้ความรู้
ครับครับครับ
เดี๋ยวเราจะไปลงช่อง YouTube แล้วก็
ก็ยินดีครับยินดีฮะ
ส่งให้อีกครั้งหนึ่ง
ครับครับมากครับ
ใครที่ปั่นจักรยานนานๆนะครับ ดูหุ่นนะครับหุ่นเนี่ยเห็นไหม
หกสิบสองแล้วครับ
เนี่ยหกสิบสอง
โอ้โห
พี่สุรศิลป์
ยังดูหนุ่มอยู่เลย
หกสิบสองแล้วเกษียณมาสองปีแล้วเมื่อก่อนเขาอยู่นี่แหละ
ค่ะ
<laughs> ส่วนลุงพานทองนี่จะหกสิบแล้วนี่ ช่วงนี้ไม่ได้ปั่นครับ
ดีก็แข็งแรงดีแข็งแรงแล้วใช่ไหม
ครับพอได้แล้ว
สบายแล้ว
ก็ขอบคุณมากเลยครับผมครับ
ครับครับครับยินดีครับท่านครับครับ
ขอบคุณค่ะ